เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ อ่ะข้อสาม ก็จะเป็น probability ของภาษาอังกฤษ union กับคณิตศาสตร์อ่ะก็เหมือนกันก็จะเป็น probability ของ E บวกกับ probability ของ M แล้วก็ลบกับ probability ของ E intersection กับ M อ่ะเหมือนกันข้อสามเนาะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าข้อสี่ต้องการบอกว่าอย่างน้อยหนึ่งวิชาจากสามวิชานี้เอออันนี้หาอะไร อย่างน้อยหนึ่งวิชา
ทั้งหมด
อย่างนี้ก็คืออย่างนี้เป็นอะไรคะ
วิชาก็ได้ หนึ่งวิชาก็
ก็หนึ่งถ้าเกิดแบบนี้ก็คือเป็นอะไร
สอง
สองถ้าเกิดตรงนี้ก็คืออะไร
สาม
สามเพราะนั้นอย่างน้อยหนึ่งเนี่ยคือหมดนี่เลย แสดงว่าหมดนี่เลย คือหาอะไร
หา M union T union
อ่าหมดนี่เลยมันคืออะไรคะ มันคือ M union กับอะไร T แล้วก็ union กับอะไร E อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของ probability ของสามเหตุการณ์ร่วมอ่า M union T union E อ่าสามเหตุการณ์ร่วมทำไง
เอามา
เรามีแต่สองใช่ไหม ถ้าสามขยายผลได้ดูอันนี้เห็นไหม ถ้ากรณีของสามเหตุการณ์ร่วมจะเป็นลักษณะของ probability ของเหตุการณ์เดี่ยวก่อน เสร็จแล้วเราจะมาลบกับที่เป็นคู่คู่ เสร็จแล้วสุดท้ายเราจะบวกด้วย intersection กันสามเหตุการณ์นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นจากข้อสี่ก็จะมีค่าเท่ากับ probability ของอะไรก่อนเลย M บวกกับ probability ของ T บวกกับ prob ของ E แล้วมาลบกับ probability ของ M intersect T อ่ะลบกับ prob ของ M intersect กับอะไรก่อน E ไม่เป็นไรค่ะสลับที่ได้อ่าแต่คือแค่การงงเนาะเราก็เอา M ไปข้างหน้าก่อน แล้วก็เป็นอะไรคะ T intersect กับอะไร E สุดท้ายบวกด้วย probability ของอะไรคะ M intersect กับ T intersect กับอะไร E อ่ะแล้วเราก็หาค่าแต่ละอันมาจากรูปนี้ เห็นไหมอ่ะ อันนี้ทุกอันนะหามาแล้วจากข้อหนึ่งข้อสองข้อสามแหละเออส่วนอันนี้อันนี้ก็นั่นเลยคืออะไรเลยยี่สิบหกส่วนอะไรเลยยี่สิบหกส่วนร้อยนะคะ นะคะแต่ละอันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะอ่ะ